ขอบคุณครับ เสียงหล่ออีกแล้ว คอนเสิร์ตครั้งครั้งที่เก้า เราอยากจะให้มันมีอะไรที่แบบแตกต่างจากครั้งอื่นๆเหมือนกันนะฮะก็เลยซุ่มซ้อมทำหลายๆอย่าง เมื่อสองเพลงที่ผ่านไปก็เป็นเพลงในมุมมองความรักใน ในด้านบวกใช่ไหม โหนั่งฟังกันเรียบร้อย นึกว่าเป็นอาจารย์แล้วอยู่ในมหาลัยนั่งสอนเด็กๆเนี่ย feel เดียวกันเลย นั่งกันเรียบร้อยผู้ใหญ่แถวข้างหน้าบางคนก็ก้มกดมือถือจุกจิกจุกจิกจุกจิก ก็อย่างที่บอกนะเป็นมุมมองความรักในด้านดีๆหลายๆคนก็อยากจะอยากจะได้อยากจะมีหรืออยากจะพบเจอบ้างในมุมมองความรักแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่จะมีความรักที่สมหวัง ที่จะ happy หรือ in love ตลอดเวลา มันก็ต้องมีบางคนบ้างที่วันที่สิบสี่ที่ผ่านมากะว่าฉันจะมีความสุขฉันโดนบอกเลิกในวันวาเลนไทน์ หรือบางคนเดินไปไหนมาไหนออกไปเที่ยวข้างนอกหรือออกไปทำงานตามที่ปกติคนอื่นเขาก็เดินกันเป็นคู่ บางคนก็ถือดอกกุหลาบดอกไม้ หรืออะไรหลายอย่างแต่สำหรับผมวันนั้นเป็นอีกหนึ่งวันที่รู้สึกอารมณ์เสียนิดๆตอนที่ จะขับรถไปซ้อมเพราะคนจะไปห้างกันเยอะมากแล้วผมจะไปซ้อมไม่ทันอันนี้ส่วนตัวนะดูเหมือนพาลเลย ความจริงเพลงต่อไปเนี่ยผม ผมคิดไว้ว่าผมจะพูดเกริ่นมาไว้อีกแบบนึงนะแต่พอมีโอกาสได้ไปดูหนังเรื่องนึงอ่ะ ทำให้ผมเปลี่ยนไปเลยอ่ะ พูดเกี่ยวกับหนังแทนได้ไหม มีใครไปดูมาแล้วบ้างฮะ แป๊บนึงนะ
จริงๆแล้วกินนี้ไม่ต้องกรี๊ดก็ได้นะครับ อ่ะคุยเรื่องหนังกันต่อ
อะไรนะ อ่ะเรื่องอะไรนะพี่
หน้าหน้าเขาดูทุกคนแหละฮะ
อ๋อเหรอ ไทม์ไลน์ใครไปดูมาแล้วบ้างฮะ ว้ายเคย ไปดูคนไปดูมาแล้วชอบไหม ผมอยากจะบอกว่าเป็น เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ผมเสียน้ำตาได้ในโรงภาพยนตร์ นานมากแล้วนะฮะที่ไม่ได้ร้องไห้ในโรงหนัง เรื่องเรื่องล่าสุด จำไม่ได้เหมือนกันว่าเรื่องอะไร อะไรนะ โอ้ยเธอไททานิกฉันยังเด็กอยู่เลย ประโยคไม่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 ร้องไม่ร้องไม่ร้อง เรื่องนั้นดูแล้วขำ แซวเล่นนะฮะ ข้างหลังบอกไททานิก เธอกี่ขวบอะตอนนั้นน่ะ
ก็น้อยกว่าพี่คชา
โอ้ย ไม่เอาละเข้าเรื่องหนังดีกว่าบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ทำให้ผมร้องไห้ได้แล้วพอไปดูหนังเรื่องนี้มาปั๊บมันทำให้ความรู้สึก หรือว่าอารมณ์ตอนจะร้องเพลงนี้มันเปลี่ยนไป ลองฟังกันดูนะฮะ